เราคนไทยหัวใจพุทธนะเราต้องช่วยกันจันลงศาสนาพุทธเพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ในใจของคนไทยทุกคน ดดีีกับพี่คำรน้นมีิวกาสได้มาอยู่กับาอาจารย์ไพโรรื่นวิชานะครับผู้เขียนมหายันรวยอีกวันหนึ่งสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับครับและวันนี้นะครับเป็นวันสําคัญอย่างยิ่งยวด ทางพระพุทธศาสนาแต่ก่อนจะพูดถึงวันนี้อาจารย์นะครับอาจารย์เติอนไว้ล่วงหน้าว่าศาสนาพุทธเนี่ยมีความสําคัญเป็นอันดับหนึ่งในสามหนึ่งในสามของศาสนาในโลกถ,ถือว่าเป็นศาสนาใหญ่ที่มีคนนับถือค่อนข้างเยอะมีศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศา,าสนาค,คริสต์ แต่ก็ยังมีอีกหลายศาสนานะแต่ว่าสามศาสนาเนี้ยถ,ถือว่าเป็นสามศาสนาหลักของโลกครับและเชื่อว่าทุกศาสนาที่กําเนิดมาเนี่ยล้วนสอนให้คนทุกคนประกอบสมาอาชีวะและก็เป็นคนดีทั้งสิ้นใช่ไหมครับตั้งใจเพราะการมีมนุษย์เป็นเป็นสัตว์สังคมที่จะต้องอยู่รวมกันเพราะฉะนั้นต้องมีคําว่าธรรมะหรือศีลธรรมเนี่ยมาประโลมจิตใจถ้าเราใช้ สันทตยาณดิบเหมือนสัตว์ป่าเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมพ่อเอาลูกพี่เอาน้องอย่างเงี้ยมันมันต้องมีศีลธรรมเข้ามาลักขโมยของห้ามพูดโกหกห้ามดื่มเหล้าเพราะเราอยู่ด้วยกันอะไรพวกน,นี้เป็นคําสอนก็คือศีลนั่นเองครับอก็ศาสนาก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดีแหละครับ,รบแต่ว่าพูดอันนี้มาพูดถึงวันสําคัญทางาศาสนาพูดของเราอะนะครับในปีปีหนึ่งนี่มีเยอะมาก แต่อย่างวันนี้ก็วันอ,อีกวันสำคัญหนึ่งของพระพุทธศาสนาคือวันอาสารหบูชาครับวันอาสารหบูชาอ,อาจารย์ขึ้น,นขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดทุกป,ปีครับก็ถือว่าเป็นการกำเนิดของศาสนาพุทธเราครับมีด้วยกันสี่อย่างสี่อย่างที่ บางท,ที่เกิดขึ้นใน,ในวันขึ้น15ค่ำเดือน8อหนึ่งคือการเกิดการเทศนาธรรมของพระเจ้าครั้งแรกครั้งแรกครับสองมีคนฟังธรรมและเข้าใจบรรลุธรรมครั้งแรกคือโกธัญญาสามมีพระสงฆ์ครั้งแรกรูปแรก,แรกใ,ในวันที่15ค่ำเดือน8นี้ ก็คือกลทัญญะขอบวชเป็นพระสงฆ์ก็เลยสรุปรวมมีสี่อย่าง้วยกันก็นนคือว่าข้อที่สี่ก็คือเกิดพระรัตนตรัยก็คือเกิดขึ้นได้สามอย่างมีพระพุทธมีพระธรรมคําสอนของพระเจ้ามีพระสงฆ์เกิดขึ้นครบจึงเกิดเป็นวันสําคัญของทางพุทธศาสนาเราคือวันอาสาฬหบูชา,าคือวันนี้ที่ถ้าเป็นวันแบบเนี้อาจารย์ชอบพูดว่าเป็นวันพระใหญ่ อ่าทุกคนก็เรียกวเป็นพายใหญ่พายใหญ่ใช่ไหมฮะครับอ่าก็กุสนแรงวันนั้นเถอะเพราะมันมีตำนานความเป็นมาเป็นการ,รเป็นการรวมใจของคนในาศาสนาพุทธไปทำงานต่างถิ่นต่างฐานก็กลับมารวมทำบุญที่วัดของตัวเองก็ถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่กันคนมากันยเยอะรวมกันทำบุญวันเข้าวันสาวันอาสาฬหาบูชาวันวิสาขะวัน ออกพรรษาวันเข้าพรรษาวันพรุ่งนี้คือวันศาสนาหล้ครับและณวันนี้แม้แต่ผู้นําหรือว่าผู้บริหารบ้านเมืองก็ยังให้ความสําคัญนะให้ถือเป็นวันหยุดราชการให้ทุกคนเนี่ยออกไปกลับบ้านกลับช่องไปวัดไปทําบุญครับยังให้ความสําคัญอยู่แล้วมันก็มีประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อพวกเราด้วยทีนี้อีกวันสําคัญของวันพรุ่งนี้ คือวันเข้าพรรษาอาจารย์ครับเนาะก็พระจะได้จําศีลอยู่กับวัดแล้วไม่ต้องออกบิณฑบาตแล้ว mm. ใช่ไหมต้องออกบิณฑบาตไหมเข้าพรรษาเ,เข้าพรรษาออกออกบิณฑบาตได้ครับ mm. แต่แต่ท่านก็พทธเจ้าจะห้ามการไปค้างอ้างแรมที่อื่น mm. อยากให้สามเดือนเนี้ยอยู่อยู่ที่วัดอยู่ที่วัดเพื่อท่องมนต์สวดอะไรอะไรไปตามกิจวัตรประจําวันกิจปริวัติของท่านนะฮะเพราะเป็นช่วงของฤดูฝน ซึ่งถ้าก็เป็นการปลูกข้าวอ่าพว<บ>กชาวบ้านก็ลงพืชผลมนมาก,มกาาลากไม้จะได้ผลคร,ครับเวลาพระออกไปเดี๋ยวไปเหยียบย่าข้าวไรกเกษรเขาปลูกข้าวนงนาอะไรเนี่ยเสียหายเสียหายนะนี่คือมุมมองที่ยาวไกลของพุทธเจ้าเราครับและนั่นคืออดีตนะครับส่วนปัจจุบันเนี้ยวันเข้าพรรษาเนี่ยก็กลายเป็นอะไรถ้าปัจจุบันเร,เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ เพราะจะมีงานแห่เทียนแห่เทียนเมื่อก่อนแห่เทียนเข้ามันสาพระท่องมนต์ไี่ต้องใช้เทียนใช่ไหมเพราะไม่มีไฟฟ้าเป็นเทียนใหญ่อ่าเพื่ออยู่ให้ได้ครบสามเดือนครับแล้วตามจังหวัดต่างๆอาจารย์คงทราบนะอย่างกรุบรีธานีนี่โอ้โหทำกันสวยมากใช่สวยเป็นประเพณีเป็นประเพณีครับนี่ก็เป็นความสาคัญนะครับของวันทางพุทธศาสนาซึ่งเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยไม่ลืมเนาะ ไม่ลืมก็คนไทยส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาพุทธอยู่แล้วอาจารย์นับถือศาสนาพุทธอาจารย์บวชหรือยังบวชแล้วบวชแล้วอายุครบก็บวชเลยอครบบวชเลยตอนนั้นกี่ปีครับปีสองพันหนร้อยยี่สิบเก้าก็สามสิบแปดปีที่แล้วบวชอันสางได้ไหมบวชหนึ่งเดือนยี่สิบวันผมได้บวชเพียงสิบห้าวันตอนนั้นเป็นนักบวาใหม่เดือนยี่สิบวัน ศึกวันเข้าบรรษาพอดีออแล้วอีกอย่างหนึง่งถ้าชายไทยได้บวชนะโอคนที่เป็นปลื้มคือพ่อแม่นะสมัยก่อนบวชสนุกมากมีความสุขกันมากมคนนี้เต็มม,มีการจัดงานเลี้ยงแล้วตัวอาจารย์เองเป็นเป็นลูกผู้ชายคนโตก็ถือว่าเป็นงานแรกของครอบครัวก็คนก็มาช่วยงานเยอะอแห่รอบโบสถเนี่ยก็คือโอโ้โหสนุกสนานเนี่ย <laughs> โปรยทานไหมครับโปรยทานโปรยทานเยอะเลยสนุกเดี๋ยวนี้โปรยทานก็ยังอยู่นะครับแล้วคนไปไปรับทานเนี่ยไม่เอามือรับนะครับใช้ล่มนะแต่เอาเยอะหน่อยเดี๋ยวนี้เขาแจกกันเยอะนะคนมีตังก็ใช้เหรียญสิบแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยละอย่างอย่างอย่างคนมีตังอีกบางส่วนนะฮะก็เห็นว่าถ้าถ้าบวชให้ยิ่งใหญ่เนี่ยไปเช่าช้างมาเลย สามเชือก4ี่เชือกหเชือกอะไรเนี่ยแขกันบางคนก็ใช้ม้าบางคนก็ใช้รถแล้วแต่แต่ละที่สวยงามถือเป็นประเพณีวัฒนธรรมการบวทเรียนสืบทอดศาสนาของคนไทยศาสนาพุทธเราเพราะว่าศาสนาพุทธเราก็จะหมดไปใน5,000ปีแต่นี่เข้ามาถึง2,568แล้วอาจารย์กึ่งแล้วนะจน ถึง2,600แร้วไม่รู้ล่ะเราเราก็มองสิ่งต่างนะให้ให้เป็นเรื่องดีนะไอเรื่องไม่ดีมันก็มีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวมันก็หมดไปเอง่ะเพราะว่าเราก็จัดการกันก็นี่คือสิ่งที่หล่อหลอมจิตใจของเรานะครับให้เป็นคนดีให้กระทําดีอยู่ในสังคมไทยที่ดีคือพระพุทธศาสนาครับทําให้สังคมไทยสงบสุขอยู่กันอย่างมีความสุขอ่า ส่วนตัวส่วนตัวอาจารย์เองเนี่ยนอกจากจะยึดถือพระพุทธศาสนาแล้วนะครับอาจารย์เองก็จังมีความเชื่อใช่ไหมครัความเชื่อให้คนยึดติดไปด้วยในการลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ก็เต็มบ้านเต็มเมืองเป็นประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อของคนไทยทําให้มีกําลังใจนะออกไปสู้อ,ออกไปค้าขายเป็นกําลังใจครับยิ่งเพราะว่าปัจจุบันนี้ยิ่งห่อเหี่ยวถ้าไม่มีกําลังใจที่จะขึ้นไปสู้ก็ลาบากนะใช่ ก็ต้องอาศัยทิ้งนี้คือความเชื่อก็คุยกันเบาๆสบายๆกับอาจารย์เฟโรธรืนวิชานะครับผู้เขียนมหายันรวยในวันสำคัญทางศาสนาก็คือวันอาสนะบูชาครับนะครับยังจำได้นะอาจารย์นะมีแลนแรกนะฮะสิบห้าค่ำสิบหค่ำเดือน8เดือนแปดเทศนาครั้งแรกแล้วก็บรรลุบรรลุธรรมครั้งแรก แล้วก็มีพระสงฆ์องค์แรกพระสงฆ์แรกถือว่าได้ครบพระนรตยาสามอย่างนะครับพระพุทธประธรรมพระสงค์นี่คือวันอาสาฬหบูชาต้องขอบคุณอาจารย์ทุกทรานมากครับ,รบวสวัสดีครับสวัสดีครับรักชาติรักแผ่นดินที่เราอยู่เรากิดกันน่าชมสีแล้วบ้านเมืองจ,จะเจริญสุขขี่ท่าทุกทินทุกที่สามัคคีร่วมใจ ในหลวงตัดไว้ทำแต่สิ่งดีดีดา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 ดะเาดาดาดาคนดาจาดาคนดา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 ดงดจริญาดรดารายาดดาดาดาดดาดาดาา